เห็นตัวเองไหมคะ เห็นตัวเองไหมคะลูก คนนี้ชอบกล้องใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะหนูใส่เสื้อ3 เดือนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้3 เดือนแล้ว พรุ่งนี้หนูก็3 เดือนแล้วค่ะ <laughs> แสนดี แสนดี แสนดีแต่งหน้าเหรอลูก เอาออกไงวะเนี่ย ขา หนูแต่งหน้าเหรอคะเนี่ย หนูทาปากแดงเหรอคะ หนาวไหมไม่หนาวเลย อากาศดี เอาลิปสติกออกไง <laughs> เอาออกยังไงอะ ไหนอะ ออกยังไงนะ แม่ทำแม่หาก่อนนะ ขาวจั๊วเลยใช่ เพราะว่าฟิลเตอร์มันแต่งหน้าครับผม เอาแต่งหน้าออกก่อนนะ ยังไงคะ ทำไม่เป็นนะ ช่างมัน เอาอย่างเงี้ยแหละ อู้อู้อู้หนูอยากเดินใช่ไหมคะ เห็นไหมอะจิ้วจิ้วจิ้ว พรุ่งนี้3 เดือน พรุ่งนี้3 เดือน หนูก็ใจ อู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ ใจส้มเหรอคะ คนสวยอะคุยกับพี่ๆหน่อย หนูอยากเดินค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินแล้วก็มานั่งต่อนะ น้องอยากเดิน เขาชอบดูต้นไม้ค่ะ เป็นเด็กชอบดูต้นไม้ ชอบดูรูปศิลปะอะไรเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเห็นไหม เห็นไหม นี่นี่นี่ ต้นไม้ ชอบไหม นี่ต้นอะไร จัดการมาเลยใช่ไหมคะ เราจะจัดการยุงมัน ยุงตัวไหนกัดแสนดีเดี๋ยวแม่จัดการให้เลย จัดการมันเลย ตุ้ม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  อะเอ๋ มาแล้ว <laughs> ต้องวนไปดูต้นไม้กัน น้องชอบดูต้นไม้ แหมเขาอยากเดิน เดินดูต้นไม้ทุกวันค่ะ แสนดี <laughs> แสนดีมีส่วนเหมือนพี่เปาไหมเหรอ ชอบดูชอบกล้องค่ะ ชอบกล้อง ป้าพี่เลี้ยงไปกินข้าวค่ะ ช่วงเย็นๆก็จะสลับกับป้านะคะ หนูเพิ่งอาบน้ำ อยากไปเหรอคะลูก เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะแสดงว่าให้ขับเคลื่อน จะต้องเดินไปเรื่อยๆ ต้องเดินใช่ อ่ะเดี๋ยวมานะคะ แล้วก็วนมาที่เดิม <laughs> ให้แม่พักก่อนนะพักคุยกับพี่ๆก่อน โอ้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 ยังไงคะ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ คุณพ่อนอนค่ะ <laughs> คุณพ่อหลับ แสนดีเขาเหมือนพ่อมากเลยนะ เขานอนเก่ง ใช่นี่โดนยุงกัดไปหนึ่งจุดเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ก็คือมียุงอยู่ในห้อง มียุงอยู่ในห้องหนูแล้วก็ห้องแสนดี แต่ว่า มันหาไม่เจอค่ะแต่มันอะ มาตอมป้าพี่เลี้ยง แต่ว่ามันไม่กัดป้าพี่เลี้ยงนะแต่กัดแสนดี มันตบมันไม่ทันจริงๆแล้ววันนี้ทางเทศบาลเขาก็มาฉีดไล่ยุงนะคะทั้งหมู่บ้านเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาฉีดไล่ยุงให้นะคะเพราะว่า พี่แม่บ้านที่บ้านพ่อกิ๊กอ่ะก็มีแบบเป็นไข้เลือดออกกันไปแล้ว เอ๊ะโอ้ไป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 แล้ว พี่กันไหม น้องไม่อยากนั่งค่ะ น้องอยากจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> จุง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  เอ๊ะเอ๋ โอเอ๋ สวัสดีค่ะ อาจะเอ๋หน่อยจะเอ๋ จะเอ๋ค่ะโอ้โอ้โอ้ <laughs> ให้พี่ๆอุ้มล่ะคะอาจะเอ๋พี่ๆหน่อยค่ะพรุ่งนี้หนูก็3 เดือนแล้วนะ ตอนนี้หนูพัฒนาการก็คือคอแข็งนะแต่ว่ายังไม่ไอ้นี่นะคะ ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่คว่ำเองอะไรเงี้ย พยายามอยู่ แล้วก็ เริ่มที่จะ หยิบนู่เขาเรียกว่าเริ่มที่จะแบบ เนี่ยลองจับเอามือเข้าปากเริ่มถีบเก่งอะไรเนี่ยค่ะ อะตึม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  หนูอยากไป แต่แม่ถือกล้องไม่ได้นะลูก เรามุฟไปทางนู้นกันไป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  แม่ไม่มีใครถือกล้องให้เลย ไปนี่กัน ค่ะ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  อะเอ๋เอาพี่ๆรอแป๊บหนึ่งนะคะพาไปเที่ยวก่อนนะคะ <laughs> ว้าว ว้าวไหมว้าวเลย อู้พี่ๆรออยู่เหรอคะเราจะวนมาเรื่อยๆนะให้พี่คุยกับแสนดีนะโอเคไหม แม่จะพาไปเที่ยวแล้วก็วนมาหาพี่ๆโอเคไหม โอเคไหมคะ ให้พี่ๆเล่นกับแสนดีโอเคไหมคะ คุณพ่อหลับค่ะ <laughs> คุณพ่อไม่รู้มาง่วงอะไรคุณพ่อหลับ อ่ะจริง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 เดนเดนแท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 นเดนเดนแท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 เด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 ตะดัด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 ตะตะ โอเคไปเที่ยวกันก่อนนะเอ้ย หัวเปียกเลยค่ะ นั่งได้ไหม เวลานี้เป็นเวลาที่เขาต้องเดินเที่ยวนะคะเขาก็เลยไม่ชอบนั่งนะคะ แต่ว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะง่วงแล้วก็จะนอนแล้วค่อย <laughs> นั่งไม่ได้แล้วค่อยเขาเรียกว่าอะไรกินนมนะคะหลับก่อนแล้วค่อยกินนม เขาก็จะเป็น step นี้ จะเดินเหรอคะโอ้แม่ห้ามนั่ง คุณปู่อยู่บ้านค่ะ คุณปู่อยู่บ้านเดี๋ยวเราไปหาคุณปู่แต่ว่าวันนี้คุณปู่บอกว่ามีน้ำมูกแต่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหา ฮะเอ้าโอเคไปขับเพื่อนเราย้ายกล้องกันก่อนนะคะโอเคไหมคะ ตึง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  <laughs> ย้ายกล้องมาหน้าบ้านอะ อันนี้นะโอเคไหมคะ ยุงเริ่มมาแล้วโอเคโอเคโอเคไป มีตัวอะไรด้วย มีนกนะคะลูก นกใช่ไหม นกใช่ไหม บลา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  บลาบลาลาลา อะดุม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 จะเอ๋ จะเอ๋พี่พี่จะเอ๋หน่อยค่ะ อะเจ อะเจเอ อะเจเอ เห็นเสื้อแสนดีไหมนี่คือเสื้อนี่เสื้อมีชื่อแสนดีด้วยนะแสนดีกินแขนแม่แล้ว แสนดีกินแขนแม่แล้วค่ะ โอ้ยเอาไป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 ว้าว อยากจะมีกล้องติดตัวจังเลย กล้องแบบ ติดตัว นั่งก็ไม่ได้ แสนดีไม่ให้นั่งค่ะเพราะ มันคือเวลาที่แสนดีจะต้องเดินเที่ยวค่ะใช่ไหมคะ ฮ่า นั่งพักก่อนนะคะโอเคไหม พักแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดียามเย็นๆใช่แล้ว โอ้โอ อากาศกำลังดีค่ะไม่เย็นอะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ เหงื่อออกอยู่นะคะ ต้องหันทางไหนอะ ย้อนแสง อยากได้ฟิลเตอร์ที่มันแบบธรรมชาติอะไม่ต้องทาปาก <laughs> เอาออกยังไงเนาะ อ้าวทาปาก ทาปากแล้ว ทาปากแล้วอุ้ยเอ๋ไม่ทาปากแล้วออกแล้วว้าว เดี๋ยวออกมาหน้าบ้านแป๊บเดียวเพราะว่ายุงจะเยอะแล้วนะคะ สู้กล้องใช่ได้มาอย่างเดียวก็คือได้สู้กล้อง ได้แม่มา อ๋อเป็นไง โอเคไหมคะไม่โอเคค่ะหนูอยากดวง หนูจะไปแล้วนะพี่ๆนะ จะไปแล้วนะคะโอ้โอเคโอเคโอเคป่ะป่ะป่ะ โอ้โหร้องแล้วไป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  คริสต์มาสโอ้ แม่มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยมันไกลมากเลย ขอบคุณสติกเกอร์ครับ เย้ เห็นไหมอะตัวเล็กมากเลย ตัวมันเล็กเกินไปอะนะมองไม่เห็นเลย แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ แต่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  แต่แต่แต่ อุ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  แอบสบตานิดนึง ให้เธอตะลึงนิดหน่อย อ่อยเธอเล็กน้อยชะม้อยชะไม้ชายตา อยากทำความรู้จัก อยากจะบอกว่าชอบนะ ใจมันเต้นทุกครา เวลาได้ใกล้เธอ มองต่อได้ไหมสักพักที่เธอน่ารักน้ำตาลไว้จะมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้ แค่เพียงเธอยกมุมปากและมุกขยับท่าทีทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวาย โอ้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 ยเขามองอีกหน่อยคะแนนเต็มร้อยฉันให้พันได้เจอแบบเนี้ยมองได้ทั้งวันจมูกเป็นสันฟันขาวขาวเส้นผมก็มันดำดกอกเธอก็เล็กให้อยากยอมเล่าหัวใจเต้นรัวยิ่งกว่ากลองยาวยอมแล้ว ยอมให้เธอคนเดียว เย้ ร้องเพลงใหม่เลย อ๋อ วางก็ไม่ได้ วางไม่ได้เลย อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไงเดีย แม่อยากเอาโทรศัพท์ไปด้วย เอาพี่ๆรอก่อนนะคะ พี่ๆรอก่อนนะคะ โอเคโอเคได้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  อุ้ยยุงมาแล้วยุงมาแล้วพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าบ้านแล้วนะคะยุงมาแล้วนะ ยุงมาแล้วยุงจะมากัดแสนดีอีกแล้วยุงชอบกินเลือดเด็กไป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 แล้วนะคะไปแล้วนะโอ้โอ้โอ้ไปแล้วค่ะ <laughs> เข้าบ้านเข้าบ้าน bye bye น้องง่วงใช่น้องง่วงแล้ว ง่วงแล้วค่ะไปแล้วนะจ้าจ้าจ้า